เรื่องของพลังงานที่คนไทยต้องรู้ ตอน ประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ ปัญหาด้านพลังงานของประเทศไทยสะสมมายาวนาน อัตราส่วนการใช้พลังงานของประเทศไทยเท่ากับ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติ หมายความว่าเงินของประเทศชาติที่หามาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทนั้น ต้องจ่ายเป็นต้นทุนค่าพลังงานร่วม ยี่สิบ บาท สูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศที่อยู่ในระดับ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสิบ เท่านั้น สะท้อนว่าประเทศไทยยังมีการใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองและไม่มีประสิทธิภาพ คนไทยเคยชินกับการมีพลังงานใช้อย่างเพียงพอ ราคาต่ำ จนทำให้เกิดความคุ้นเคยกับการใช้พลังงานอย่างไม่จำกัด คิดแต่ว่าเป็นสิทธิ์ แต่ไม่นึกถึงหน้าที่ที่จะต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด และลืมนึกไปว่าขณะที่เราใช้พลังงานในวันนี้ ความจริงเรากำลังใช้พลังงานในอนาคตของลูกหลานในวันหน้า แหล่งพลังงานแทบทั้งหมดผลิตยากขึ้นกว่าเดิม และมีต้นทุนสูงขึ้น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศมาโดยตลอด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยจ่ายเงินค่านำเข้าพลังงานถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท หรือเท่ากับครึ่งหนึ่งของงบประมาณแผ่นดินทั้งปี รัฐบาลจึงมีนโยบายที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างพลังงานในระยะยาวให้กับประเทศ เพื่อให้สามารถแข่งขันและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ปตท.เป็นบริษัทพลังงานของชาติ ไม่ได้บริหารธุรกิจพลังงานเพื่อกำไรอย่างเดียว แต่ต้องบริหารความมั่นคงทางพลังงานของประเทศด้วย การบริหารความมั่นคงทางพลังงาน ไม่สามารถบริหารเพื่อเอาใจใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ประโยชน์ที่แท้จริงและอนาคตทางพลังงานของชาติ เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุด เรื่องของพลังงานต้องการความเข้าใจ ต้องใช้ข้อเท็จจริงและความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก